มาแล้วตัวอย่างการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาททำยังไงให้ได้เงินเยียวยาจาก COVID-19 ทางทีมงานพลังประชารัฐได้เผยแพร่เอกสารตัวอย่างนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ที่จะเปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือน ขอย้ำนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ถ้าหน้าเว็บไซต์จริงๆนั้นอาจจะเหมือนหรือแตกต่างไปจากนี้เล็กน้อยหรือว่ามากกว่านี้ ผมไปไล่ดูทีละหน้าเลยนะครับ ก็คือท่านลงทะเบียนทางออนไลน์นะครับ พอเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ตัวอย่างนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เรากรอกข้อมูลชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็จะมีช่องว่าถ้าไม่ทราบวันเดือนเกิด หรือว่าไม่ทราบวันเกิดนะครับ ท่านก็ติ๊กไปได้ ช่องหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็มีเลขรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็คือท่านพลิกไปด้านหลัง ก็จะมีเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องกรอกเข้าไปด้วย มีช่องรายได้ต่อเดือนนะครับ ให้ท่านได้กรอก แล้วก็มีช่องหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ อันนี้เน้นเลยนะครับว่าถ้าจะให้ง่ายและสะดวกเนี่ยควรจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าจะได้มีความรวดเร็วในการตรวจสอบ แล้วก็ติดต่อกลับมาหาท่าน รวมถึงใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือคนใกล้ชิดนะครับ อันนี้ในกรณีที่ถ้าเบอร์ของท่านโทรไม่ติด หรือว่าไม่รับเนี่ยก็จะโทรหาคนใกล้ชิด แล้วก็ช่องใส่สำหรับอีเมลนะครับ ถ้าท่านมีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ รวมถึง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ถ้ามีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ถัดมานะครับก็เป็นช่องทางที่ท่านประสงค์จะรับเงินนะครับ ก็จะมีให้ติ๊กก็คือรับเงินผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าชื่อของคนที่ลงทะเบียนนั้นต้องชื่อตรงกับเลขเจ้าของบัญชีธนาคารที่จะรับเงินนะครับ ก็คือทุกคนที่ลงทะเบียนเนี่ยต้องมีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเอง เพื่อป้องกันถูกสวมสิทธิ์จากผู้อื่น หรือว่าท่านประสงค์จะรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับ ที่ผูกกับหมายเลข สิบสาม หลักของบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ก็คือเลือกได้สองแบบนะครับ แล้วแต่ที่ท่านสะดวกเลย ต่อมาก็เป็นช่องที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ บ้านเลขที่หมู่บ้านนะครับ อาคารนะครับ อยู่ชั้นไหนนะตอกซอกซอย ถนน ตำบลนะครับ รหัสไปรษณีย์อำเภอ แล้วก็จังหวัดนะครับ ท่านก็กรอกไปนะครับ หลักๆก็น่าจะตามที่อยู่ในบัตรประชาชนของท่าน ต่อมาก็เป็นในส่วนของข้อมูลการประกอบอาชีพนะครับ ท่านก็พิมพ์ไปนะครับว่าท่านประกอบอาชีพอะไร ประกอบอาชีพรับจ้าง เอ่อ เป็นลูกจ้าง เป็นนายจ้าง ประกอบอาชีพอิสระต่างๆนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งที่ทำอยู่นะครับ เอ่อ ขายอะไรนะครับ ก็บอกไปหรือว่ารับจ้างทำอะไรนะครับ ต้องทำอะไรบ้างในงานของท่าน ระยะเวลาที่ประกอบอาชีพนะครับ ก็คืออาชีพนี้ทำมากี่ปีกี่เดือนแล้ว ถัดไปก็เป็นช่องให้ท่านติ๊กว่าท่านเป็นผู้ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 ในเรื่องต่อไปนี้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็มีธุรกิจถูกปิดชั่วคราว ถูกสั่งพักงานเลิกจ้าง รายได้ลดลงนะครับ หรือว่าช่องอื่นๆ ท่านก็ติ๊กไปตามความเป็นจริง แล้วก็ถัดมาเป็นช่องให้เลือกข้อมูลที่ตรงกับท่านนะครับ ก็คือมีนายจ้างหรือไม่มีนายจ้างนะครับ ก็คือประกอบอาชีพอิสระ ท่านก็ติ๊กไปตามความเป็นจริง ถัดไปนะครับก็เป็นในส่วนของถ้าในกรณีที่ท่านไม่มีนายจ้าง ก็คือประกอบอาชีพอิสระนะครับ ก็จะให้ท่านพิมพ์ว่าท่านประกอบอาชีพอะไรนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ ก็ต้องบอกด้านล่างด้วยนะครับ ระบุเลขที่ใบอนุญาตใบขับขี่ที่ปรากฏอยู่ในบัตรขับแท็กซี่ของท่าน รวมถึงสังกัดของท่านนะครับอ่าอย่างขับแท็กซี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับสหกรณ์ต่างๆนะครับ ท่านก็ระบุไปนะครับ แต่ถ้าสมมติท่านประกอบอาชีพขายของตามตลาดนัดนะครับ หรือว่ารับจ้างทั่วไปนะครับ ท่านก็บอกไปว่าขายอะไรนะครับ หรือว่ารับจ้างทำอะไรนะครับ อยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ข้อมูลก็ควรจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ ที่ว่าเชื่อถือได้ว่าท่านได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับ เพราะอันนี้หลักๆเลยคือต้องการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 เป็นหลักนะครับ เป็นลำดับแรกๆเลยครับ และช่องท้ายสุดนะครับ ก็ให้ท่านติ๊กนะครับ ว่าท่านรับทราบและยินยอมให้นำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปตรวจสอบความถูกต้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ และก็ขอรับรองว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นความจริงทุกประการ จากนั้นก็จะมีรหัสนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตัวเลขที่มีการสลับกันไปมานะครับเพื่อ ให้ท่านนั้นพิมพ์ตรงกับที่ท่านเห็นตรงหน้านะครับเพื่อยืนยันว่าท่านไม่ใช่หุ่นยนต์ในการลงทะเบียนนะครับท่านเป็นคนจริงๆจากนั้นก็กดลงทะเบียน พอลงทะเบียนเรียบร้อยปั๊บเนี่ยทางหน่วยงานที่เก็บข้อมูลนะครับก็จะจัดส่งรหัสลับนะครับหรือว่ารหัส โอ ที พี มาที่โทรศัพท์มือถือของท่านที่ท่านแจ้งไปนะครับพอท่านเปิดมือถือได้รับข้อความรหัสลับนะครับท่านก็ นำรหัสลับนั้นเนี่ยมาพิมพ์ตอบกลับในระบบที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับว่าท่านได้รับเลขอะไรนะครับก็น่าจะเป็นเลขสี่หลักหรือหกหลักนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจท่านก็พิมพ์ไปตามนั้นแล้วก็กดยืนยัน เมื่อทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับก็จะถือว่าการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วต่อไปก็รอการแจ้งยืนยันผลนะครับทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลที่ท่านได้แจ้งเอาไว้นะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่าถ้าหากข้อมูล ครบถ้วนผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับท่านจะได้รับเงินอย่างเร็วที่สุดก็คือเจ็ดวันทำการหลังจากที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับซึ่งเงินก็จะโอนตรงเข้าบัญชีของท่านเลยเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับก็เมษา ห้าพัน